ฟุตบอลหญิงไทย U สิบเจ็ด พร้อมสร้างประวัติศาสตร์หรือไม่ นัดสั้นนี้ทัพชบาแก้วอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีพร้อมลงสนามเพชิน หน้าเนปาล ในการแข่งขันฟุตบอลหญิง U สิบเจ็ด ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกกลุ่ม F วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่สนามชลบุรี สเตเดียม ซึ่งเป็นโอกาสทองสำหรับทีมชาติไทยในการผ่านเข้ารอบสุดท้ายแต่นี่คือจุดที่คนใหญ่ส่วนใหญ่มักลืม การแข่งขันนี้ไม่ใช่แค่การชิงชัยชนะแต่เป็นการสร้างพื้นฐานสำคัญสำหรับฟุตบอลหญิงไทยในอนาคตและนี่คือสิ่งที่ทำให้นัดสั้นนี้น่าติดตามอย่างมาก ถ้าคุณเป็นผู้ที่รักฟุตบอลหญิงอย่าพลาดการเชียร์ทัพชบาแก้วผ่านการถ่ายทอดสดทางช่อง Thairath Sport BG Sport ช้างศึก และ Thai Women's Football บน YouTube และ Facebook หรือแม้แต่ไปให้กำลังใจกันถึงขอบสนามซื้อบัตรได้ที่ห้องขายตั๋วใกล้ประตู สาม ศาลาจีน ชลบุรี สเตเดียมเริ่มขายตั้งแต่ สิบสามนาฬิการาคาเพียง หนึ่งร้อย และ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท วิเคราะห์ผลงานก่อนนัดสั้นทัพชบาแก้ว U สิบเจ็ด ได้เริ่มต้นการแข่งขันอย่างสวยงาม ด้วยการชนะเติร์กเมนิสถาน สิบเจ็ดถึงศูนย์ ในขณะที่เนปาลเสมอกับเติร์กเมนิสถาน ศูนย์ถึงศูนย์ ในกลุ่มนี้ไทย อยู่ในตำแหน่งนำกลุ่มด้วย สาม คะแนนเต็ม ในขณะที่เนปาลมี หนึ่ง คะแนนหากไทย ชนะหรือเสมอในนัดนี้จะผ่านเข้ารอบสุดท้ายทันที แต่คำถามสำคัญคือทีมชาติไทย U สิบเจ็ด พร้อมที่จะเผชิญกับความท้าทายจากเนปาลหรือไม่กองหลัง อาริสาแต้มสกุล และกองกลาง พัฒมนแสงตา ยืนยันว่าทีมพร้อมทั้งด้านสุขภาพและจิตใจ พร้อมที่จะปรับตัวกับสภาพสนาม และสภาพอากาศที่อาจมีฝนตกแต่คุณคิดว่าเพียงพอหรือไม่ การแข่งขันในระดับนี้ต้องการมากกว่าแค่ความพร้อมทางกายภาพ แต่ยังต้องการกลยุทธ์ และจิตวิทยาที่แข็งแกร่ง ด้วยทีมชาติไทย U สิบเจ็ด จะสามารถทำได้หรือไม่ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือการแข่งขันนี้ ไม่ใช่แค่การคัดเลือกทีมเข้ารอบสุดท้าย แต่ยังเป็นการคัดเลือกทีม ที่จะไปแทนทวีปเอเชียในการแข่งขันฟุตบอลหญิง U สิบเจ็ด ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบหก ที่โมร็อกโก ซึ่งทีมชาติไทย U สิบเจ็ด มีโอกาสที่จะเป็นหนึ่งในสี่ทีมนั้นแต่คุณคิดว่าทีมชาติไทย U สิบเจ็ด พร้อมที่จะเผชิญกับระดับโลกหรือไม่ อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้